เราก็เป็น <laughs> มีประสบการณ์เยอะครับ ก็เขาเก่งจริงๆครับ เขาก็ส่งอารมณ์ได้เต็มที่ครับ
อ่ะให้เต้ยเลือกเพลงโปรดเพลงที่ชอบว่าแบบเป็นเพลงพิเศษยังไงเพลงนี้
ก็ชอบเพลง Your Garden ครับ Your Garden เป็นเพลงประกอบละครของช่องสามเหมือนกัน พี่ตู่ร้องครับ
อ่ะลองร้องให้ฟังหน่อย นี่ล่ะ
นึกเนื้อก่อนแป๊บนึง
นี่ล่ะ อยากดูแลเธอฮะ
อ่าแค่อยากดูแลเธอ เขียนหรือเปล่า รักเธอก็เท่านั้น อาจไม่สำคัญ ก็ไม่เป็นไร แค่เพียงได้เห็นเธอ ยิ้มออกก็สุขใจ ไม่ต้องการอะไรมากมาย แค่ได้รักเธอไปฝ่ายเดียวก็พอ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ไม่อยากออกอัลบั้มเลยเดี๋ยวกลัวนักร้องเขาตกงาน
ดีละดีละดีละเกรงใจโปรดิวเซอร์มาก
เอาเหรอ
อ่ะแล้วสุดท้ายก็ให้เต้ยฝากผลงาน
ครับ ก็อยากฝากซ่อนรักกามเทพด้วยนะครับ อ่าแล้วก็